เอ๊ะ มันมีอีกถุงหนึ่งแล้วนี่คือ แล้วมันจะมีอะไรอยู่ข้างในนะลองแกะดูดีกว่า โอ้โห น่ารักมากๆเลยมีตั้ง3ตัวเนี่ยเมื่อกี้ ไหนดูซิ เขา โอ้ จริงสิ เราก็ โทรสั่งอาหารมากินดีกว่า แล้วก็มาดูดีกว่าว่าเขาน่ะ มีอะไรให้เราใหม่ไหม แล้วเราก็จะสั่งของ มาอีกเป็นของแบบเมื่อกี้เลย โอ้โห ดูสิ ตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะเนี่ย